มันกลับมาอีกแล้ว อดีตยอดนักมวยไทยนี่ละคุณ แต่เป็นยอดมวยกุนขแมร์ ตีอาโก พี่เขากลับมารันวงการอีกแล้วนะครับ หลังจากห่างหายไปนานกับเจ้าเตียโก้ ซึ่งตอนแรกเจ้าตัวก็หวังว่าจะได้เป็นผู้ร่วมเผยแพร่ศิลปะการต่อสู้กุนขแมร์และตอนแรกก็เหมือนจะดูไปได้ดีด้วยนะครับ ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากประชาชนชาวกัมพูชาอย่างล้นหลามเลยนะครับ สุดยอดจริงๆ จากมวยฝีมือธรรมดาสู่ราชากุนขแมร์ skill มวยนี่อย่างกาก แต่ skill ปากนี่โนหนึ่ง ซึ่งหลักๆก็ใช่แต่ skill ปากจริงๆนะครับ พูดให้ร้ายมวยไทย discredit มวยไทย และพูดเอาใจกุนขแมร์คือทำให้ช่วงนั้นนี่เป็นที่ถูกอกถูกใจของแฟนมวยกุนขแมร์อย่างมากเลยนะครับ คืออวยกุนขแมร์จนพวกเขมรนี่เคลิบเคลิ้มคือแบบโอ้ไม่เคยมีใครมาอวยกุนขแมร์ขนาดนี้เลยเนาะคือคนเขมรนี่คลั่งรักสุดๆไปเลย ถึงขั้นที่ว่าประชาชนชาวกัมพูชานี่ยอมบริจาคเงินสนับสนุนให้เลย และยอดเงินบริจาคนี่เรียกได้ว่าล้นหลามมากนะครับ ได้ไปห้าร้อยกว่าบาทแม่กุนขแมร์สู้ด้วยใจไม่ใช่เงิน คือตอนแรกก็เหมือนจะไปได้ดีนะครับ ซึ่งทางสมาคมมวยกุนขแมร์ได้วางแผนไว้ว่าจะให้พี่แกเดินสายโปรโมทกุนขแมร์ไปทั่วโลกเลย เจ้าตัวก็ดีใจเลยดิ คิดว่าเออ มาถูกทางแล้วเว้ย อยู่ไทยก็ไม่มีรายการชก แต่ทำไปทำมากระแสตอบรับมันดันไม่ดีอะดิ คือชาวต่างชาติไม่มีใครสนใจเลยนะครับ จนทำให้ผู้ใหญ่ทางกัมพูชาเริ่มไม่เห็นค่า เพราะพี่แกไม่สามารถทำประโยชน์ให้พวกเขาได้นั่นเอง และนั่นก็ถือได้ว่าเป็นช่วงขาลงของพี่แกเลยนะครับ คือโม้ไว้เยอะไงว่าเก่งอย่างงู้นเก่งอย่างนี้ แต่ผลงานสวนทางกันโดยสิ้นเชิงเลย คือประเดิมการชกครั้งแรกกับนักมวยไทยหลังได้สัญชาติเขมรก็แพ้นะครับ และหลังจากนั้นก็มีรายการชกอีก สองสาม ครั้งก็แพ้อีกนะครับ จนทำให้พี่แกไม่มีรายการชกมาเป็นปีเลย จนพี่แกต้องผันตัวมาโปรโมทเว็บพนันออนไลน์ ซึ่งช่วงนั้นก็ทำให้ชาวเขมรผิดหวังกันเป็นอย่างมากเลยนะครับ ว่าทำไมราชาของพวกเขาทำแบบนี้ไปชักจูงเด็กไปในทางที่ไม่ดี แล้วก็ยังไม่วายดันไปมีข่าวฉาวภายในองค์กรเรื่องผลประโยชน์อีกนะครับ จนเจ้าตัวต้องขอลาออกจากสมาคม จนโดนชาวกัมพูชานี่รุมด่ารุมสาปแช่งกันยกใหญ่เลยนะครับว่าเป็นคนเนรคุณเห็นแต่ผลประโยชน์ คือมันก็ต้องกินก็ต้องใช้ปะวะ คือไม่มีที่ไปจนสุดท้ายต้องไปฟ้องสื่อบ้านเกิดตัวเอง แต่สื่อทางบ้านเกิดเขาดันมาสมน้ำหน้าซ้ำอีกนะครับว่าหากินกับมวยไทยมาตั้ง สิบเจ็ด ปี แต่ยอมทิ้งศักดิ์ศรีไปเพื่อเงินจุกเลยอะเด็กแต่ราชาก็คือราชาครับพอล่าสุดพี่แกได้ไปโผล่ในยิมมวยไทยที่บราซิล คือก็หนีไม่พ้นมวยไทยอยู่ดีแหละ คือค่ายนี้เป็นของครูมวยชาวบราซิล อายุ สี่สิบเอ็ด ปี ชื่อว่าครูไมเคิลโดริเกส ฝึกสอนทั้งมวยไทยเวทีแล้วก็มวยโบราณนะครับ ซึ่งมวยโบราณจะสอนเชิงอนุรักษ์ คือหลังจากเรื่องนี้ไปเข้าหูชาวเขมรก็ทำให้กระแสของราชากุนขแมร์กลับมาอีกครั้ง คือมีหลายเพจเลยนะครับที่กำลังพูดถึงประเด็นนี้อยู่ โดยเพจแรกได้โพสต์ไว้ว่า ก่อนหน้านี้ราชากุนขแมร์ของพวกเราได้กล่าวไว้ว่าจะมีคลาสฝึกกุนขแมร์ที่บราซิลในเร็วๆนี้ แล้วก็อีกเพจหนึ่งได้โพสต์ไว้ว่าคิดถึงมากเงียบหายไปนานเลยนะ แฟนๆกุนขแมร์ก็รอการกลับมาของคุณอยู่เสมอนะ ท่านคือราชาคือฮีโร่ของกุนขแมร์เสมอ ท่านอยู่ในดวงใจพวกเราเสมอ พวกเรานึกถึงท่านอยู่เสมอ แล้วเจอกันนะ คือเอาจริงๆนะพี่แกไปในนามมวยไทยนะไม่ใช่ในนามกุนขแมร์ซะหน่อย ซึ่งทางค่ายก็ได้ขึ้นป้ายตัวใหญ่ๆเลยนะครับว่ามวยไทยฝึกสอนโดยแชมป์มวยไทย
คือถ้า
ชาวต่างชาติเห็นเขาก็ต้องคิดว่านี่คือคลาสเรียนมวยไทยแน่นอน และแน่นอนครับว่าหลังจากจบคลาสเรียนแล้วพี่แกก็จะบอกว่านี่คือกุนขแมร์ตามสูตรนะครับ คือก็ยังต้องพึ่งบารมีมวยไทยอยู่ดี และก่อนหน้านั้นพวกพี่แกก็ใช้วิธีสกปรก โดยขอจัดการแข่งขันมวยไทยแล้วก็ยัดไส้กุนขแมร์คือไม่ไว้หน้าประเทศไทยเลย แต่ว่าในปัจจุบันชาวต่างชาติหลาย ๆ ประเทศก็เริ่มรู้ทัน และได้ขอยกเลิกการแข่งขันดังกล่าวทั้งหมดแล้วนะครับ คืออยากจะดังทางลัดไง อยากมีตัวตนบนเวทีโลก สุดท้ายก็หน้าแหก งั้นเดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์กันดีกว่านะครับว่าชาวโซเชียลจะมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ มาที่คอมเมนต์แรกกล่าวว่า ก็ยังหาแหลกกับมวยไทยเหมือนเดิม ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่ามวยกุนขแมร์ในอดีตแตกต่างจากมวยไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเมื่อ ห้าสิบถึงหกสิบ ปีที่แล้วชาวกัมพูชาได้ข้ามมาเรียนมวยไทย แต่ปัจจุบันนี้พวกเขากลับบอกว่ามวยไทยคัดลอกมาจากพวกเขา คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าขอบคุณพี่ชายที่ยังไม่ลืมมวยไทย คอมเมนต์ถัดมาเป็นของชาวกัมพูชานะครับ เริ่มสงสัยในตัวเตียโก้ว่านักชกคนนี้ทรยศชาวกัมพูชา และเขาอาจจะเป็นสายลับของชาวไทย คือชาวกัมพูชาจะสงสัยแบบนั้นก็ไม่แปลกหรอกครับ เพราะทุกที่ที่เตียโก้ไปเผยแพร่กุนขแมร์ในคลิปนั้นก็มักจะถ่ายติดป้ายมวยไทยเสมอ จากจะโปรโมทมวยกุนขแมร์กลายเป็นช่วยเผยแพร่มวยไทยซะงั้น ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าพื้นหลังนั้นมีคำว่ามวยไทยชัดเจนเลยนะ แล้วก็มีคนไทยไปตอบกลับว่าขอบคุณชาวเขมรที่ช่วยโปรโมทมวยไทย คอมเมนต์ถัดมาเป็นของชาวต่างชาติบอกว่าฉันรักมวยไทยและฉันมีแผนที่จะฝึกมันในเร็วๆนี้ คือนี่มันโพสต์ของกุนขแมร์เขานะ คือเจ้าของเมนต์นี่เมนต์แบบไม่ไว้หน้าชาวกุนขแมร์เลยนะครับ คอมเมนต์ถัดมาเป็นของชาวกัมพูชากล่าวว่าฉันอยากดูการต่อสู้ของคุณ คุณจะขึ้นชกอีกครั้งเมื่อไหร่ คือยังศรัทธาในตัวผู้ชายคนนี้อีกเหรอ คอมเมนต์ถัดมาเป็นของชาวกัมพูชากล่าวว่าถ้าคุณผิดหวังกับกุนขแมร์แนะนำให้กลับไปชกมวยไทยเหมือนเดิมนะ คือถามคนไทยก่อนไหมว่าอยากจะให้กลับมาหรือเปล่า งวดที่แล้วก็โดนพี่น้องชาวสมุยไล่ไปทิ้งแล้วนะ คอมเมนต์ถัดมาเป็นของชาวกัมพูชากล่าวว่า คือไม่รู้ว่าชีวิตเขาลำบากแค่ไหนที่ต้องอยู่กับศิลปะการต่อสู้ของเขมรหนึ่งเลยศิลปะการต่อสู้ของเขมรเราราคาถูกไม่มีตลาดไม่มีการจัดการแข่งขันระดับโลกในต่างประเทศไม่ว่าจะยุโรปหรือบราซิล ไม่มีใครจ้างครูมวยหรือนักกีฬาชาวเขมรเลยนะครับ เพราะว่าไม่มีใครรู้จักกุนขแมร์ สอง มวยไทยราคาแพง มูลค่าทางตลาดก็เยอะกว่า เปิดคลับ เปิดยิมได้ทุกที่ และไม่ต้องกลัวว่าจะขาดทุน เพราะใครๆก็รู้จักมวยไทยแล้วก็อยากมาเรียน คือมันแน่นอนอยู่แล้วน้อง เพราะพวกพี่ลงทุนลงแรงโปรโมทมาเกือบ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ปีละ คือสมัยนั้นน้องยังจับแย้กินอยู่เลย คอมเมนต์ถัดมากล่าวถึงตีอาโก้ว่า พี่ๆน้องๆที่สงสัยและวิจารณ์ท่านได้โปรดเปิดใจให้ท่านและเราจะรู้ว่าท่านเสียสละมากแค่ไหน ท่านเป็นราชา ท่านเป็นคนที่ช่วยส่งเสริมบารมีกุนขแมร์เรามาให้กำลังใจราชาคนนี้กันเถอะ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า ทำไมถึงใช้ชื่อมวยไทย ทำไมถึงไม่ใช้ชื่อกุนขแมร์แล้วก็มีคนไปตอบกลับว่า เขาต้องใช้มวยไทยเลี้ยงชีพ เพราะในโลกใบนี้ไม่มีใครรู้จักกุนขแมร์จุกเลยนะครับ ความคิดเห็นถัดมาเป็นของชาวกัมพูชา ซึ่งคอมเมนต์นี้คอมเมนต์แบบไม่พอใจนะครับ โดยเขาคอมเมนต์เอาไว้ว่าทำไมคนถึงไปอยู่ที่ประเทศไทยล่ะ คือเขาคงคิดว่าเตียโก้กลับมาไทยแล้วนะครับ แล้วก็มีคนไทยไปตอบกลับว่าเพราะเขารักประเทศไทยมากกว่าสิ คอมเมนต์ถัดมาเป็นของชาวกัมพูชา ซึ่งคอมเมนต์นี้ออกแนวน้อยใจนะครับ กล่าวว่ามวยไทยยังอยู่ในใจของคุณสินะ คือพี่แกน้อยใจไง เพราะไม่ว่าเตียโก้จะไปโปรโมทกุนขแมร์ที่ไหน ก็มักจะถ่ายติดป้ายมวยไทยเสมอเลยนะครับทำให้ชาวขแมร์น้อยใจ คอมเมนต์ถัดมาเป็นของชาวกัมพูชากล่าวว่าได้โปรดราชาของพวกเรากลับมาชกอีกครั้งเถอะเราคิดถึงคุณมากๆเลย คอมเมนต์ถัดมาก็ยังเป็นของชาวกัมพูชานะครับ กล่าวว่าทำได้ดีมากราชา ขอบคุณที่เสียสละเวลาเพื่อกุนขแมร์แล้วคนไทยก็ตอบกลับโดยการโพสต์ภาพนี้ไว้นะครับ คือมันยังจะแถว่าเป็นกุนขแมร์อีกเหรอ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าเตียโก้ไปชมรมมวยไทยอีกแล้วเหรอ แล้วชาวกัมพูชาก็มาตอบกลับว่าเอาน่าเขาต้องการเงินเขาเลยต้องทำ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าเรียนมวยไทยแต่บอกเป็นกุนขแมร์เฉยเลย เรามาปิดท้ายกับคอมเมนต์นี้นะครับ คอมเมนต์นี้เป็นของชาวกัมพูชากล่าวว่าอย่าอยู่ในกัมพูชาอีกเลยเตียโก้ ตอนนี้พวกเขาไม่ให้ค่าคุณแล้ว คือตั้งแต่คุณมาเขมรคุณก็ไม่เคยได้ขึ้นชกเลย พอทำประโยชน์ไม่ได้ก็โดนตัดหางปล่อยวัดก็ปกตินะครับ ก็จบกันไปเลยนะครับ กับคอมเมนต์ชาวต่างชาติ คือเรียกได้ว่าทำตัวเองล้วนๆเลยนะครับสำหรับเจ้าเตียโก้ อยู่ไทยก็สบายอยู่แล้วดันไม่ชอบ ดันไปชอบความลำบากซะงั้น ถึงแม้ว่าตอนอยู่ไทยจะไม่ค่อยมีรายการชก แต่ก็ยังมีรายได้จากค่ายมวย แล้วดูในปัจจุบันดิ รายการชกก็ไม่มีค่ายมวยก็ไม่มีกลายเป็นคนเร่ร่อนเกาะค่ายมวยไทยไปวันๆจากราชากลายเป็นหมาข้างถนนของจริงเลยนะครับ ก็สุดท้ายนี้ผมขอฝาก subscribe ไลค์แชร์หรือคอมเมนต์ให้ช่องของผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ